อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอยากฟังต่อด้วยนะ ตอนที่ 89 กระบี่ต้านฝูงมารฟ้า ปราณชีวิตของฉินมู่ขับเคลื่อนเล็กน้อยและเส้นได้ปราณชีวิตหนาเท่าท่อนแขนของเขาก็ชักกระบี่ผู้พิทักษ์เยาออกมาดูจากทิศทางการเคลื่อนที่ของกล้ามเนื้อเขาสามารถระบุตำแหน่งของเจ้าของหนวดเถาวัลย์นี้ได้ชี้นิ้วตรงออกไป2นิ้วมือซ้ายเขาพลันแทงไปเบื้องหน้าเสียงหึ่งของงกระบี่ดังมาจากกระบี่ผู้พิทักษ์เยากระบี่พุ่งทะลวงผ่านหมอกเทาในเสี้ยววินาทีและเสียงกรีดร้องก็ดังออกมาในเวลาเดียวกันนั้นใยแมงมุมก็สั่นสะเทือนและยกรวบสตรีที่มีเล็บงงยาว8เล็บกลางหลังไว้ในใจกลางตาข่ายใยฉินมู่รีดเร้นพลังปราณ ชีวิตให้คัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิตรัดเหยื่ออย่างรวดเร็วและเฉือนร่างของหญิง8กรงเล็บออกเป็นชิ้นๆฉินมู่ระบายลมหายใจโล่งงอกส่วนคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ก็หดย่อกลับมาถักทอเป็นถุงมือใหม่อีกครั้งโดยไม่มีแม้แต่รอยเลือดแปดเปื้อนนี่คือเผ่าพันธุ์ของฝูงมารฟ้าอย่างนั้นหรือพวกเขาดูคล้ายมนุษย์แต่ก็ไม่ใช่มนุษย์ดูคล้ายมารแต่ก็ไม่ใช่มารและดูคล้ายแมลงแต่ก็ไม่ใช่แมลงอีกนั่นแหละนี่มันแปลกจริงๆเขาเหยียบไปบนใยแมงมุมและเดินมุ่งหน้าโดยไม่สร้างซุ้มเสียงด้วยวิชาขาขโมยสวรรค์ของเฒ่าเป๋นั้นโดดเด่นเรื่องความตีนเบา กระบี่ผู้พิทักษ์ยาวบินกลับเข้าไปในปากปลามังกรข้างหลังเขาฉินมู่ใช้ปราณชีวิตของตนหล่อเลี้ยงดำรงรูปลักษณ์ปลามังกรของฝักกระบี่เพื่อให้พร้อมต่อสู้ได้ทุกเมื่อเขาย่างเข้าไปใกล้กับฝูงมารฟ้าที่ถูกสังหารด้วยกระบี่ผู้พิทักษ์ยาวเมื่อครู่อย่างระมัดระวังก้มมองดูร่างของมัน มันมี8ขาแต่ขาทั้ง8ของมันเป็นหนวดเถาวัลย์ยาวเหยียดดูน่าสยองพองขนหมอกหนาขนาดนี้ทำข้าไม่ค่อยสะดวกนัก แต่อย่างไรมันก็กีดมือกีดเท้าของพวกฝูงมารฟ้าเช่นกันตราบใดที่พวกมันไม่กรูมาหาข้าพร้อมๆกันข้าก็ย่อมเอาตัวรอดได้ ฉินมู่ยืนนิ่งไม่ไหวติงอยู่ในหมอกเทาเงี่ยหูฟังเสียงแปลกปลอมรอบๆข้างในตอนนั้นเองรอบข้างเขาพลันจมลงในความเงียบงันไร้สรรพสามเนียงใดฉินมู่หยิบก้อนหินขึ้นมาแล้ววดีดมันออกไปก้อนหินกระเด็นไปกระทบพื้นและนอกจากเสียงหินกระทบดังกังวานแล้วก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอื่นเขารออยู่สักพักก่อนที่จะดีดหินอีกก้อนออกไปและพบว่าไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆฉินมู่จึงถอนใจโล่งงอกในที่สุดฝูงมารฟ้าพวกนี้คอ งอถูกฆ่าสังหารไปหมดแล้วตอนนี้น่าจะปลอดภัยละทันใดนั้นก็มีกระแสลมพัดพุ่งมาจากหุบเขาพัดหมอกเทาอันอวนอากาศกระเจิดกระเจิงเมื่อมองไปรอบๆตัวเขาอันทัศนวิสัยกระจ่างแล้วฉินมู่ก็สยองจนขนหัวลุกรอบกายเขาหยัดยืนไว้ด้วย ฝูงมารฟ้าจำนวนนับมากมายหลายร้อยตนเมื่อเขายืนนิ่งอยู่กลางหมอกฝูงมารฟ้าหลายร้อยตนเองก็ยืนไม่ไหวติงรอให้ฉินมู่เผยไตแต่ว่าฉินมู่ไม่คาดว่าจะมีฝูงมารฟ้ารายล้อมเขาอยู่มากมายขนาดนี้เขาพลันกระโดดขึ้นไปบนอากาศฉวยโอกาสเหยียบกระแสลมที่พัดมาในทันทีที่เขาทะยานอขึ้นไปฝูงมารฟ้าหลายร้อยเองก็ขยับพร้อมๆกันกระโจนขย้ำใส่เด็กหนุ่มที่เหินขึ้นไปบนฟ้าฝูงมารฟ้าหลายร้อยตนนี้ล้วนแต่เป็นผู้ฝึกวิชาเทวะเช่นกันและพวกมันมีทั้งหมด6ประเภทประเภทแรกคือสิ่งกลายพันธุ์เกล็ดปลาที่ฉินมู่ได้เห็นประเภทที่2คือยักษ์ย้ายลา ว่าประเภทที่3คือชายหนุ่มรูปงามประเภทที่4คือหญิงอัปลักษณ์ประเภทที่5คือหญิงร่างมนุษย์หางแมงป่องประเภทที่6คือสตรี8กรงเล็บประเภทที่7คือสิ่งกลายพันธุ์ที่มี8หนวดเถาวัลย์ประเภทที่8คือสิ่งกลายพันธุ์ที่มีงูใหญ่2ตัวงอกเป็นแขนและในตอนนี้ฝูงมารฟ้าหลายร้อยตนขย้ำขึ้นไปบนอากาศพร้อมๆกันพลางปลดปล่อยทักษะเทวพิสดารและท่าร่างพิลึกกึกกือจู่โจมใส่ฉินมู่ในเวลาเดียวกันด้วยทุกการจู่โจมที่ดาหน้าเข้ามาอย่างหนาแน่นเป็นไปไม่ได้ที่ฉินมู่จะรับมือไหวฉินมู่ขนหัวลุกชูชันด้วยรู้ว่าเขาไม่อาจ ป้องกันตนเองได้ในสถานการณ์เช่นนี้ในตอนนั้นเองก็มีรัศมีพุทธะแผ่จำรัดออกจากใจกลางระหว่างคิ้วของเขาพร้อมกับมีพุทธองค์ร่างใหญ่มหึมาก้าวออกมาด้วย โอมณีปัดเมหุงมหาพุทธองค์ประนมมือทั้งสองเข้าด้วยกันเปล่งรัศมีเรืองรองเป็นวงแหวนชิ้นส่วนอวัยวะมากมายพลันถูกฉีกถึงกระจายเกลื่อนฟ้าเมื่อพลังราวพายุใต้ฝุ่นถล่มลงใส่กวาดล้างฝูงมารฟ้ารัศมีพุทธะค่อยๆจางหายไปรวมทั้งรูปเงาพุทธองค์ตรงหน้าฉินมู่ก็เลือนลงจนหายละบอไปในที่สุดนั่นคือรูปเงาพุทธองค์ที่เท่าหมาผนึกไว้ในใจกลางระหว่างคิ้วของเขามันจะแผ่พุ่งงอออกมาเมื่อเขาตกอยู่ใต้อันตรายกับขันเท่านั้นและสามารถทำงานได้เพียงครั้งเดียวฉินมู่ถอนใจด้วยความโล่งอกและอึ้งไปหน่อยทำไมจู่ๆก็มีกระแสลมเป ห้าหมอกเทากระจัดกระจายไปหากไม่ใช่เพราะกระแสลมนั่นฝูงมารฟ้าคงหาตัวข้าไม่พบและตอนนี้เขาถึงพบแหล่งที่มาของลมมันมาจากเรือจันทราเรือยักษ์มือหึมานั้นลุกขึ้นมาจนได้เพราะเรือนี้มันใหญ่โตมโหฬารใหญ่เสียยิ่งกว่าเมืองเขตมังกรมันจึงสร้างลมกระหึ่มเมื่อหยัดกายลุกขึ้น เรือตะวันต้องอาศัยผู้พิทักษ์ตะวันควบคุมจึงจะเคลื่อนไหวได้หรือว่าบนเรือจันทราจะมีผู้พิทักษ์จันทราอยู่หากว่ามีผู้พิทักษ์จันทราอยู่บนเรือจันทราบางทีอาจจะหลงเหลือเผ่าพันธุ์ของข้าอยู่บนนั้นก็เป็นได้ ฉินมู่จิตใจหวั่นไหวตอนนั้นเองเขาถึงเห็นควันดำพวยพุ่งพุ่งหนาเท่าต้นเสาจากในวิหารในเมืองที่ใกล้เรือจันทรามากที่สุดแสดงว่าพวกในเมืองก็สังเกตเห็นความปั่นป่วนวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่นี่เช่นกันโดยไม่วอกแวกอีกต่อไปฉินมู่รีบรุดออกจากประตูขุนอเขาเฝิงตู่เขาวิ่งตะบึงไปยังภูเขาลูกอื่นอย่างสุดกำลังปลดปล่อยวิชาขาเทวขโมยสวรรค์ของเท่าเป๋อย่างเต็มพิกัดเขาพลันว่องไวประดุจประกายแสงและเงาวูบวาบมีการเคลื่อนไหวผิดปกติจากเรือจันทราแปลว่ามีผู้คนควบคุมมันอยู่บนเรือแต่ด้วยสถานการณ์คับขันที่ฉินมู่เผชิญอยู่ เขาจึงไม่อาจขึ้นไปสำรวจได้เขาวิ่งผ่านภูเขาสองสามลูกและเห็นทะเลหมอกขาวที่เขานั่งเรือเข้ามาอยู่เบื้องหน้าฉินมู่กำลังจะทะยานไปยังทะเลแต่ทันใดนั้นก็มีแรงดูดมาจากเบื้องล่างดูดดึงเอาอากาศภายใต้เท้าเขาออกไปจนหมดสิ้นและทำให้เขาร่วงลงจากท้องฟ้าทันทีโครม ทั้งควันทั้งฝุ่นฟุ้งกระจายว่อนอากาศเมื่อฉินมู่ตกลงกระแทกพื้นสร้างหลุมใหญ่เมื่อเด็กหนุ่มค่อยโงตัวลุกขึ้นจากหลุมได้เขาก็ตระหนักว่าได้มาตกอยู่ในหมู่บ้านแรกที่เขาพบผ่านตอนขึ้นฝั่งและในตอนนั้นเองผู้คนในหมู่บ้านละวางกิจธุระในมือของตนทั้งหมดจากนั้นลุกขึ้นยืนจ้องมองเขาด้วยสายตาประหลาดพิกลและสิ่งที่ทำให้ยอดลมใต้เท้าเขาหายวับไปก็คือที่สูบอากาศในมือของคนที่คล้ายช่างตีเหล็กถืออยู่ผืนหนังมนุษย์ถูกใช้เป็นถุงลม และมีสปริงข้างในซึ่งสามารถยืดถุงหนังให้พองขึ้นหุบลงเพื่อสูบอากาศได้ส่วนรูสูบอากาศนั้นเป็นศีรษะมนุษย์ผู้ที่ดูคล้ายช่างตีเหล็กนั้นถือหูสูบลมสองข้างในมือและเป็นเขาที่ใช้ลูกสูบนี้ดูดดึงลมออกจากใต้เท้าของฉินมู่ทำให้เขาร่วงลงมาที่พื้นตรงหน้ากระท่อมฟางบ้านถัดไปป้าอ้วนๆคนหนึ่งกำลังสับไส้ขนมจีบลุกขึ้นยืนพร้อมมีดทำครัวสองเล่มในมืออันยังมีเลือดหยดติ่งๆข้างหลังฉินมู่ชายที่กำลังทุบข้าวเอาเปลือกออกก็หยุดงานของตนแล้วเอาสากยักย้ายออกมาจากครกที่ปลายสากเป็นค้อนใหญ่เท่ากระทะอันอาบเลือดแดงฉาน และในครกหินยักย้ายนั้นมีศีรษะมนุษย์อยู่ที่หลังหมู่บ้านมีช่างตัดเย็บซึ่งกำลังตัดผ้าอันที่จริงคือหนังมนุษย์ช่างตัดเย็บผู้นั้นลุกขึ้นพร้อมกับถือกรรไกรในมือข้างหนึ่งและไม้บรรทัดวัดผ้าในมืออีกข้างลูกมือในบ้านย้อมผ้าก็กำลังตากผ้าที่เขาเพิ่งย้อมและดึงออกมาจากหม้อยักย้ายอันเต็มไปด้วยเลือดเมื่อลูกมือย้อมผ้าเห็นฉินมู่ร่วงลงมาเขาก็วางหนังถลกจากมนุษย์ในมือลงแล้วเช็ดมือเปื้อนเลือดของเขากับผ้าอกเสื้อเด็กน้อยที่กำลังนั่งอยู่หน้าบ้านและกำลังกินอะไรบางอย่างก็พ่นกระดูกนิ้วอันเขาแทะเนื้อจนเกลี้ยงแล ว่าออกมาหมูอ้วนตัวขาวจั๊วก็เดินผ่านในปากของมันคาบแขนคนขาดขาวซีดไว้ในปากผู้ เท่าที่ประตูทางเข้าหมู่บ้านเองก็กำลังสูบกล้องยาอันทำจากกระดูกมนุษย์ทุกๆควันที่เขาพ่นมันออกมาเป็นรูปกะโหลกผีอันส่งเสียงกรีดร้องทุรนทุรายก่อนจะหายวับไปชาวบ้านในหมู่บ้านปรากฏตัวมากขึ้นทุกทีมาล้อมหน้าล้อมหลังขวางทางทั้งไปและถอยของฉินมู่เบื้องหลังฉินมู่ปลามังกรพ่นกระบี่ออกมาและมือของเขาก็ถือดาบแบบจับย้อนทันใดนั้นปราณชีวิตของเขาก็เดือดพล่านและพวยพุ่งพุ่งเข้าไปในรูปวาดอันเท่าหนัวกวาดไว้บนร่างของเขาด้วยโลหิตมังกรพิษและพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่พลันแผ่พุ่งไปทั่วสรรพางกายอัดแน่นทั้งร่างเขาด้วยเดชา นุภาพของมังกรและในขณะเดียวกันภาพวาดของเท่าหนวกก็ทำให้เขารู้สึกประหนึ่งว่าตนเป็นเทพเจ้า แม้ว่าบัดนี้เขาอยู่ในรูปลักษณ์ของโครงกระดูกแต่มันก็เป็นแค่ภาพลวงเนื้อหนังเขายังมีอยู่พียงแต่มิอาจมองเห็นและสัมผัสได้เท่านั้นเมื่อผู้ใหญ่บ้านบอกเขาให้ปลุกสวรรค์ก้าวในเนตรเทวะของเขาเขาถึงสามเหนียกจุดนี้และในจังหวะนั้นภาพวาดของเท่าหนวกถูกเขาปลุกพลังขึ้นมาทำให้รู้สึกถึงมหิทธานุภาพมหาศาลอันหลั่งไหลไปทั่วร่างปราณชีวิตเขาพวยพุ่งพุ่งอย่างดูเดือดและเมื่อปราณชีวิตกล้าวแกร่งแผดพุ่งออกมาจากร่างเขามันก็ก่อน ปูเป็นงูเหลือมยักย้ายกระวัดพันรอบตัวฉินมู่ เขาแผ่รังสีรุนแรงขึ้นเรื่อยๆไอน้ำเข้มข้นควบแน่นใต้เท้าของเขาและแปรเปลี่ยนเป็นคลื่นยักย้ายในคลื่นยักย้ายนั้นสามารถมองเห็นเต่าดำซุ่มซ่อนอยู่ลางๆตอนนี้เขาไม่ต่างอะไรจากเทพเจ้าผู้ครอบครองพลังอำนาจไร้ขีดจำกัดเขารู้สึกประหนึ่งว่าเป็นเทพยดาผู้ควบคุมน้ำสามารถพลิกแม่น้ำได้ด้วยพลิกมือเดียวตะลุยเข่นฆ่าออกไปจากหมู่บ้าน นั่นคือความคิดเดียวที่อยู่ในหัวของฉินมู่เขาจะต้องฟันฝ่าฆ่าฟันผีสางพวกนี้เพื่อหนีออกไปให้ได้ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม แควกแควกแควกรอบกายเขาพลันเต็มไปด้วยเสียงหนังมนุษย์ฉีกขาดผิวหนังบนร่างของชาวบ้านฉีกถึงออกเผยให้เห็นเรือนกายสูงใหญ่แหวกออกมาจากในผืนนอหนังพวกนั้นผู้คนในหมู่บ้านมิใช่มนุษย์แต่เป็นฝูงมารฟ้า เด็กเล็กสตรีแม้กระทั่งหมูตัวนั้นเผยร่างที่จำแลงและกลายเป็นผู้ฝึกวิชาเทวะเผ่าฝูงมารฟ้ามีกระทั่งผู้วิชาเทวะที่ปลุกสมบัติเทวะระดับ7ดาวแล้วมีก็แต่ผู้เฒ่าที่สูบกล้องยาหน้าหมู่บ้านที่ยังไม่เผยร่างที่แท้จริง ตายซะ ฉินมู่ร้องตวาดแล้วพุ่งไปทิศปากทางเข้าหมู่บ้านและในเสี้ยววินาทีที่เขากระโจนพุ่งไปฝูงมารฟ้าทั้งหมดก็ขยับด้วยเช่นกันและจู่โจมเขา ทั้งสองมือฉินมู่สะบัดเหวี่ยงไปรอบๆคลื่นยักษ์ย้ายถล่มสวรรค์ก็พลันพวยพุ่งออกมาระหว่างฝ่ามือทั้งสองด้วยเสียงครืนครันเลื่อนลั่นมหาธารณทีโถมซัดออกมาราวกับงูเหลือมยักษ์ย้ายตัวมหึมากวาดล้างฝูงมารฟ้าที่พุ่งเข้าใส่เขาจากรอบทิศทางด้วยการสะบัดหางของงูเหลือมยักษ์ย้ายบ้านหลายต่อหลายหลังก็พังเละไม่เหลือซากด้วยมหาอุทกภัยอันแม้แต่สวรรค์ก็มิอาจต้านทานนิ้วกระบี่ฉินมู่แทงไปข้างหน้า เรียกกระบี่ผู้พิทักษ์ยาวโบโยบินไปในแม่น้ำยาวเหยียดและแทงใส่ฝูงมารฟ้าที่ถูกพัดเพไปกับมหาธารณที่เขาใช้ท่วงท่าพื้นฐานทั้งหมดที่ผู้ใหญ่บ้านถ่ายทอดให้และทุกการโจมตีของเขาแทบจะไร้ที่ติ แม่น้ำยาวเหยียดนั้นพลันย้อมไปด้วยโลหิตและกลายเป็นแม่น้ำสีแดงฉานซากศพลอยล่องไปทั่วลำน้ำอันคือบรรดาฝูงมารฟ้าที่เขาเข่นฆ่าภายใต้เท้าของเขาคลื่นโหมซัดขึ้นเผยให้เห็นเต่าดำปรากฏและยกแบกร่างของฉินมู่ล่องไปตามแม่น้ำตรงไปยังปากทางเข้าหมู่บ้านข้างหลังเขาทั้งหมู่บ้านถูกทำลายราบเป็นหน้ากลองและเมื่อมหาอุทกภัยล่าถอยไปมันก็ทิ้งไว้แต่ซากศพกองระเกระกะ